Letterpress เนี่ยมันคือเป็นชื่อเรียกของระบบการพิมพ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการที่ในอดีตเนี่ยมันคือเอาตัวหนังสือ มากด มันก็เลยเรียก letter กับ press นะครับ ก็เป็นการกดของตัวหนังสือ ก็อาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัย ประมาณ ห้าร้อย กว่าปีก่อนนะครับ ที่โยฮันกูเทนเบิร์กเขาพยายามที่จะเหมือนลดขั้นตอนการทำงาน จากการที่เราต้องนั่งเขียนหนังสือเหมือนทำไบเบิลเงี้ยก็ต้องนั่งเขียนใช้ระบบการเขียนมือมาตลอด เพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลานาน ใช้แรงงานค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยไปคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะทำให้ เราลดขั้นตอนประหยัดเวลา และทำให้ หนังสือเหล่านี้มันมันทำได้มากขึ้นและแพร่กระจายได้เร็วขึ้น เผอิญที่บ้านเขาก็เป็นโรงหล่อโรงเหล็กอยู่ เขาก็เลยไปคิดค้นประดิษฐ์ ไอ้เจ้า ตัวอักษรนะครับที่เรียกว่า movable type เนี่ยขึ้นมา และหลังจากนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาคิดมันก็เลยกลายเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลก ก็ทำให้การสื่อสารหนังสือการเรียนรู้ทั้งอย่างค่อนข้างจะกระจายและเผยแพร่ไปได้รวดเร็ว
อย่างที่เราทราบกันอยู่นะฮะมีการเขียน แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการ และประวัติการพิมพ์ในประเทศไทยเนี่ยโดยอาจารย์ขจรสุขพานิช ระบบการพิมพ์แบบที่ใช้ตัวตะกั่วเนี่ยมีพัฒนาการมาเนี่ยจากหมอบัตเล หมอบัตเลเนี่ยเป็นศาสนาจารย์ที่มาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ นิกายโปรเตสแตนต์ในประเทศไทยนะฮะ เมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย ท่านเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย แล้วก็ซื้อแท่นพิมพ์จากสิงคโปร์ติดมาด้วยหนึ่งแท่น สมัยนั้นสิงคโปร์ยังไม่เป็นประเทศนะฮะก็ยังเป็น อาณานิคมของอังกฤษ เราเรียกว่า State Settlement หมอบัลเลก็เอาแท่นพิมพ์มาก็พร้อมกับ ฟอนต์ตะกั่ว ชุดหนึ่ง ซึ่งก็คงไม่เยอะอ่ะ หมอบัลเลก็ ทดลองที่จะใช้ แท่นพิมพ์พร้อมฟอนต์ตะกั่วที่นำเข้ามาจากสิงคโปร์เนี่ย จนกระทั่งมาประสบความสำเร็จในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อนของหมอบัตเลที่เป็นผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์ด้วยกันเนี่ยชื่อศาสนาจารย์โรบินสันเนี่ย ก็เอาแผ่นกระดาษที่พิมพ์บัญญัติสิบประการเอามาให้หมอบัตเลดูว่าท่านได้ทดลองพิมพ์แล้วก็ประสบความสำเร็จในการพิมพ์ เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเวลาสมาคมการพิมพ์ไทยฉลองครบรอบกี่ปีกี่ปีของวันการพิมพ์ไทยเนี่ยเขาก็จะกำหนดวันที่สามมิถุนายน ของทุกปีเป็นวันการพิมพ์ไทย เพราะถือว่าเป็นการ สถาปนาสิ่งพิมพ์แผ่นแรกเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างสมบูรณ์อันนี้เป็นหนังสือของหมอบัตเล ชื่อ Bangkok Recorder พิมพ์สมัยรัชกาลที่สาม ก็จะเห็นฟอนต์ของหมอบัตเล ซึ่งเรียบร้อยขึ้น พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงปลายรัชกาลที่ห้าเนี่ย คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยลงทุนด้านโรงพิมพ์เยอะแต่ละหัวถนนก็จะมีโรงพิมพ์แบบใช้ฟอนต์ตะกั่วเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ไอ้เทคโนโลยีที่มันล้าสมัยแล้วเนี่ย พอเขาซื้อแท่นใหม่มาแท่นเก่าไปนะต่างจังหวัดไปพระนครศรีอยุธยา ไปนครสวรรค์ไปพิษณุโลกลงใต้ไปสงขลาหาดใหญ่
ผมทองดีเชิงศักดิ์ศรี เอ่อเป็นเจ้าของโรงพิมพ์กวงฝ่า เป็นรุ่นที่สองนะฮะ generation ที่สองการทำโรงพิมพ์เนี่ยก็เริ่มจาก letterpress เพราะว่าเป็นวงการพิมพ์อ่ะมารุ่นแรกๆนึกออกไหมฮะซึ่งปัจจุบันก็ยังทำอยู่แต่ซึ่งน้อยมากลงไปแล้วในสมัยก่อนเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยเป็นระบบของมือโยก ซึ่งมันก็เหมือนกับของในในรูปของการเรียกว่า letterpress เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะไม่มีโมหรือแบบพิมพ์ที่สวยงามไง ตัวพิมพ์อาจจะเป็นของเมืองนอกเข้ามาเป็นตัวพิมพ์ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ภาษาไทยการจะใช้รูปแบบเนี่ยที่เป็นเป็นอัตลักษณ์เนี่ยสวยงามก็คือใช้แบบไม้เริ่มแรกๆในการพิมพ์เอกสารอะไรอ่ะที่เป็นรูปแบบสวยงามก็โดยใช้ไม้ต้องแกะด้วยมือ สมัยก่อนก็จะต้องใช้วิธีการแกะด้วยมือซึ่งจะมีช่างทำแบบโมซึ่งแกะด้วยไม้น่ะวิธีการแกะก็คือเขียนเป็นรูปแบบก่อนจากกระดาษแล้วก็ทาบมาในเนื้อไม้ แล้วก็แกะตามตามแนวสลัก ก็จะมีส่วนที่ส่วนที่จะพิมพ์ขึ้นมาก็คือส่วนที่นูนส่วนที่ไม่ต้องการก็จะลอกทิ้งมาโดยการเอ่อขูด ก็จะเป็นตัวนูนในลักษณะของอย่างนี้นะฮะก็จะต้องเป็นไม้เนื้อแข็งนะ อย่างมีบางคนถามว่าไม้สักไม้สักซึ่งมัน มันไม่ได้แข็งไงมันเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งซึ่งมันจะพิมพ์แล้วมันจะไม่ยุบตัว ถ้าเป็นไม้สักอะไรพิมพ์แล้วจะยุบตัวมันจะมีปัญหาไงฮะเสน่ห์ของมันนี่ก็เคยเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยเห็นไงแล้วเขาอยากสัมผัสว่ามันเพราะอะไร แค่นั้นเองอะฮะแต่ผมนี่มันทำมาตั้งแต่ว่าเกิดจากบ้านที่นี่ทำที่นี่ไปก็เลยเฉยๆผมก็เลยไม่ได้ว่าคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อะไรไงเพราะว่าเห็นมา ตั้งแต่เกิดอะเห็นตั้งแต่เกิด การสนใจมากขึ้นอันนี้คนมองที่ตัวไหน ปัจจัยของทรัพย์เป็นหลัก มันก็ไปไม่ได้ถ้าทำในรูปแบบของทรัพย์นะ ตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่าที่เขาต้องการเนี่ยคือเด็กต้องการการศึกษาเนี่ยผมอธิบายได้แต่ว่าจะแนะนำให้ทำเป็นอาชีพผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับผม เพราะว่ามันต้องใช้ความต้องใช้ skill อะ letterpress มันต้องใช้ skill มากกว่าความชำนาญมากกว่าวิธีการเรียงพิมพ์ก็คือมันจะมีตัวอักษรของมันซึ่งลักษณะของมันก็จะเป็นตัวพิมพ์ ก็มาเรียงด้วยมือแล้วก็เข้ารูปแบบปั๊มในสมัยของโรงพิมพ์แรกๆอ่ะอย่างพวกไทยรัฐอะไรพวกนี้เขาก็ใช้วิธีหรือเดลินิวก็ใช้วิธีเรียงพิมพ์หมด แล้วก็มาถ่ายมาเป็นบล็อก พอเรียงพิมพ์เสร็จก็มาถ่ายเป็นบล็อกสมัยก่อนมันจะไม่มีการขูดหรือใช้ตัวหนังสือคอมพิวเตอร์อะไรไงมาเรียงพิมพ์แล้วก็ ถ่ายเป็นบล็อกแล้วก็ไปลงในโมพิมพ์แต่แรกๆอาจจะไม่ได้ถ่ายเป็นบล็อกนะใช้ตัวพิมพ์เลยพิมพ์ไปเลยครับแล้วก็ใช้น้ำหนักเป็นหลักเป็นเป็นเป็นลักษณะของ letterpress ในงานของสมัยก่อนมันก็เป็น letterpress ทั้งหมดหลังจาก สี่สิบห้า ปีที่ผ่านไปเนี่ยก็มีระบบออฟเซ็ตเข้ามาแค่นั้นเอง ความสำคัญของ letterpress ก็คือลดลง แล้วรุ่นใหม่ล่าสุดก็จะเป็นดิจิตอลไปละออฟเซ็ตก็คลายความสำคัญลงไปอีกก็ระบบดิจิตอลเข้ามาเกี่ยว
เจริญศิลป์การพิมพ์เนี่ย ถ้าชื่อจริงก็ชื่อชั้น ชื่อเล่นก็ชื่อน้อย นามสกุลก็แดงพยนต์ ช่างพิมพ์มาตั้งแต่ปีหนึ่งสี่ ทีแรกเลยอาชีพผมก็ การทำนานี่แหละการทำนาเสร็จมีก็มีญาติติดต่อให้มาทำงานอย่างนี้ ปีหนึ่งสี่ อยู่กับคนที่เสียไปน่ะก่อนที่แกจะเสียแกบอกช่วยอนุรักษ์ไว้ให้ที แต่ผมก็อยู่กับแกมาจนทุกวันเนี้ย งานตรงนี้ก็ทำเรื่อยๆมาจนว่า ลูกเต้าแกจบหมดแล้ว นี่ลูกเต้าก็ไม่เอาแล้ว คืองานพวกนี้ต้องคนชอบและยัง งานพวกนี้ต้องละเอียดและต้องใจเย็นสุขุม นั่งอยู่ตรงนี้เลย ทำใบหยิบออกทำใบหยิบออก ไม่ใช่ว่าพิมพ์ออกมาเร็วใช้ได้เลย ต้องรอบคอบดูจนว่าตัวอักษรไม่ผิด ตอนนี้นะถ้าไม่มีงาน อดิเรกมานะไม่มีงานนอกนะตาย ไม่พอเลี้ยงตัว เพราะเฉพาะเดือนนี้งานไม่เข้าเลย มันลำบากช่วงนี้
ชื่อวัดไทยโควลิน โรงพิมพ์เทวนาสาขา อยู่ข้างเทศบาลวิทยา ก็เป็นสาขา ย่อยออกมาอีกทีหนึ่ง ชื่อเป็นชื่อของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษชื่อเทียน ดังนั้นลูกเขาก็มีหลายคนนะ ช่วยๆกันพอมีมาเขาก็แยกกันไป ขยายสาขา ขยายไปขยายมาก็ ต่างคนต่างดูแลกัน บริหารกันเองแต่ไม่เกี่ยวกัน มีแต่ชื่อเท่านั้นที่เหมือนกัน อันนี้ก็ต่อมาจากพ่อ พ่อผมเสียปีห้าสาม ก่อนน้ำท่วมใหญ่ปีหนึ่ง นี่มันไม่ใช่ของพ่อไง มันของกงปีห้าห้าเขาขาย ตรงเนี้ยนะ ก็ต้องซื้อถ้าเราไม่ซื้อ เราไม่รู้ทำมาหากินอะไร พอวิวัฒนาการมัน ใหม่ๆเข้ามา ตรงนี้มันก็อยู่ไม่ได้ ถึงอยู่ได้รายได้ก็หายไปเกือบครึ่งอ่ะดีมากกว่าครึ่ง คนก็ไม่นิยมหรอกของเก่า คนนิยมของใหม่ๆ เหมือนพิพิธภัณฑ์น่ะยกตัวอย่าง พิพิธภัณฑ์แต่ละจังหวัดก็ต้องมีใช่ไหม อย่างญาติเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ห่างจากนี้ไปมาสักไม่ถึงสองโล ไม่มีคนเข้าดูเลย ไม่มีใครสนใจเลยพูดถึงเด็กยุคใหม่นะ คนที่สนใจคือรุ่นเก่าๆรุ่นหกสิบอัพ ถ้ารุ่นยี่สิบอัพสามสิบอัพ ไม่สน ไปดูได้
ชื่อเปมิกาเจริญวิทย์นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่สามของ ของครอบครัวที่มาทำในธุรกิจอันนี้ จริงๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยคุณปู่ เริ่มเพราะว่าตอนนั้นทำหนังสือพิมพ์ แล้วก็คงจะขาดเรื่องพวกตัวเรียงตัวอะไรก็เลยมีความคิดว่า ทำโรงหล่อตัวพิมพ์ขึ้นมา คุณพ่อก็เป็นคนสารงานตั้งแต่เริ่มแรกเลย จนถึง ออพอมายุคของลูกเข้ามารับช่วงเนี่ย ก็พูดง่ายๆมันก็เริ่มจะ ตัวพิมพ์ก็เริ่มไม่มีความนิยมแล้ว มันก็หมดค่อยๆหมดไป ทีนี้ในช่วงเฟื่องฟูนี่ก็ทั้งหล่อเอง ทั้งคิดฟอนต์ขึ้นมาเอง มันจะต้องมีตัวแม่แบบ แม่แบบเนี่ยจะทำจากทองแดง แกะให้เป็นตัวอักษรนั้น พอมาเข้าเครื่องหล่อเนี่ย เครื่องหล่อก็จะมีเตาหลอมเป็นตะกั่ว แล้วตัวแม่แบบเนี่ยก็จะเป็นตัวปั๊มให้ไอ้ตัวพิมพ์เนี่ยมีอักษรข้างบน คือเท่าที่ดูคนสมัยใหม่พูดถึง letterpress เขาก็บอกว่า มันให้ความรู้สึกที่มัน มันมีความลึก มันมีความตื้นอะไรแบบนี้ ซึ่ง ถ้าเผื่อมันกลับมาอีกทีหนึ่งมันก็น่าสนใจ เพราะเดี๋ยวนี้อะไรทุกอย่างมันก็แบนราบเรียบไปหมด จนมันจะกลายเป็นดิจิตอลหมดแล้ว ซึ่ง จะไม่ได้เห็นไอ้เนื้อสัมผัสหรืออะไรอย่างนี้ ก็ก็น่าสนใจในมุมหนึ่ง ซึ่งเห็นด้วยกับคนยุคใหม่นะ ที่หลงไหลกับ Letterpress เนี่ย
สวัสดีครับผมชื่ออาจารย์วิวัฒน์เจริญสำราญนะครับ ก็สอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโกสำหรับที่ดอนบอสโกเนี่ยก็ผมเข้ามาก็เรียนตั้งแต่การหล่อตัวพิมพ์ นะครับยังมีเครื่องหล่อตัวพิมพ์อยู่นะครับก็เป็นเครื่องที่เก่าหน่อยแต่ก็ได้เรียนได้จับ ได้มีโอกาสดีดบ้างนิดหน่อยได้เห็นการหล่อตัวพิมพ์ของคุณครูนะครับซึ่งเราเรียก master เนี่ยแล้วก็มีการเข้ามารู้จักเคส นะครับ ช่องวางตัวอักษรว่าด้านซ้ายตัวอะไรด้านขวาตัวอะไร
มันเป็นหลุมๆอ่ะสระอะสระอาอย่างเงี้ยนะ กว่าจะเป็นยาก กว่าจะหัดนะหลายเดือนกว่าจะได้จำได้นะ สระอะสระอาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีตัวตัวหนาตัวบางมันอยู่คู่กัน อย่างปอปลาเนี่ย หนาปอปางบางมันมีสระอีสระอีเสียบได้ต้องเอาตัวบางถ้าเอาตัวหนาเราก็เสียบไม่ได้ ตัวเรียงพิมพ์เนี่ยยาก คนที่เป็นกว่าจะเป็นน่ะเรียนหลายเดือนกว่าจะจำบ่อได้นะสระอะสระอาอยู่ไหนพอคนเป็นแล้วก็หยิบพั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 บหยิบทุกวันมันก็คล่องอังกฤษมันง่ายกว่ากับภาษาไทยอีกเพราะมัน A B C D มันมันง่ายเลย A B C D ก็ไปเป็นช่องช่องช่อง แต่ภาษาไทยนี่โคตรยาก อังกฤษง่ายกว่าเยอะ
ได้ได้มีโอกาสเรียงตัวอักษรเรียงนามบัตรซึ่งเป็นแบบฝึกหัดของเราเอง เพื่อที่คุณครูจะเก็บคะแนนเราเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำแล้วก็มาทำที่เครื่องจริงซึ่งโรงเรียนเรามีพร้อมทุกอย่างนะครับในเรื่องของเครื่องจักรสำหรับการฝึกมุมมองผมเนี่ยผมว่างานทุกอย่างหรือว่าเครื่องจักรทุกอย่าง ถ้ามันยังมี มีคุณภาพหรือมีสภาพที่ยังใช้งานได้อยู่โดยเฉพาะ letterpress เนี่ย บวกกับคนที่มีฝีมือหรือคนที่เป็นช่างแล้วสามารถทำเครื่องได้ผมว่า สิ่งพิมพ์ในระบบ letterpress ยังมีประโยชน์ยังมีคุณค่าอยู่แต่เพียงแค่ว่าเมื่อเขาเรียกว่าวิวัฒนาการทาง วิชาการทางด้านงานพิมพ์เนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีสมัยใหม่มันก็เราอาจจะลืมระบบ letterpress ไป แล้วคนในสังคม เขาไม่ได้เข้าเข้ามาสัมผัสกับอาชีพหรือว่าการผลิตสิ่งพิมพ์เนี่ยของเขาก็ไม่ได้สนใจว่า ว่า มันคืออะไรเป็นเป็นอย่างไรแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าถ้ามีกลุ่มหรือมีบุคคลที่มีความสนใจแล้ว นำระบบ letterpress เนี่ยกลับมาหรือมาทำงานมาผลิตสิ่งพิมพ์แล้วมี เขาเรียกว่ามีมุมมองมี มีจุดขายเนี่ยผมว่ามันมันน่าจะยังทำประโยชน์ได้แน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนิรุติ กรุสวนสมบัตินะครับ ก็เป็นผู้ก่อตั้งและช่างพิมพ์ให้กับ Press a Card นะครับ เป็นโรงพิมพ์ที่พิมพ์เกี่ยวกับระบบ Letterpress เป็นหลักนะครับ Letterpress เนี่ยมันคือเป็นชื่อเรียกของระบบการพิมพ์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เอาตัวหนังสือมากด และตัวหนังสือเหล่านั้นเนี่ย ได้มาพิมพ์เนี่ยมันเป็นตัวหนังสือเป็นตัวตัวใช่ไหมครับ แล้วก็มาพิมพ์ด้วยแท่นกด ก็คือ letter แล้วก็ press ก็คือแท่นที่มันกดลงมาฉะนั้นรวมกันก็เลยกลายเป็น letterpress และในยุคหนึ่งเนี่ยโรงพิมพ์ระบบนี้มันคือระบบที่เป็นระบบสามัญคือ ทุกประเทศทั่วโลก ก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการพิมพ์แบบ letterpress อันเนี้ย เสน่ห์ของ letterpress ที่มันยังคงอยู่เนี่ยมันก็คือเรื่องของความเก่า เรื่องของการที่ต้องใช้ทักษะใช้ความสามารถของคน ที่ยังมีมาเกี่ยวข้องกับการพิมพ์ในระบบ letterpress ตัวหนังสือเนี่ยถ้าเราจะทำ text ใน หนึ่งย่อหน้า เราก็ต้องไปเก็บมาจากเก๊ะก่อนเขาจะมีเก๊ะที่เก็บตัวตะกั่วนะครับภาษาไทยก็จะใหญ่หน่อย ภาษาอังกฤษก็จะเล็กหน่อย พอเราเก็บตัวหนังสือได้คราวนี้ก็ต้องมานั่งที่โต๊ะ ก็จะต้องส่งให้กับช่างเรียง เรียงเรียงแบบประกอบร่างประกอบแบบมันหลังจากประกอบแบบได้ก็ค่อยส่งลงไปให้ช่างพิมพ์เขาขึ้นแท่นพิมพ์พิมพ์ก็ต้องไปผสมหมึก ช่างก็จะต้องมี ทักษะในการผสมหมึกก็ต้องรู้ว่าสีไหน ผสมกันแล้ว ออกมาได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็พิมพ์ออกมา
พอหลังจากที่ตัวตะกั่วเนี่ยมันถูกใช้มาในระยะหนึ่งแล้วนะ คนก็เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาอีก ก็เหมือนอัปเกรดมันขึ้นไปอีกนะครับ จากตัวหนังสือที่เป็นหนึ่งตัวตัวต่อตัวเนี่ย มันก็ช้าใช่ไหม ต้องมาหยิบต้องมาเก็บต้องมาอะไรเงี้ย คนก็เลยอัปเกรดมันขึ้นไป คือทำเป็นเครื่อง เครื่องหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าเครื่อง Linotype ซึ่งมันก็คือเครื่องที่เราสามารถไปนั่งพิมพ์ดีด มันเหมือนเครื่องพิมพ์ดีดใหญ่ๆนะครับ มีแป้นพิมพ์ ก็พิมพ์ไปจะเอาตัว A ตัว B ตัว C พิมพ์เสร็จปุ๊บ ไอตัว แม่พิมพ์เนี่ยมันก็จะไหลมารวมกัน แล้ว ในเครื่องนั้นน่ะมันก็จะมีที่หลอมตะกั่วอยู่ข้างหลังนะ พอหลอมเสร็จปุ๊บ มันก็จะไหลออกมา คราวนี้มันจะไม่ออกมาเป็นตัวเดียวแล้ว มันก็จะออกมาเป็นประโยคกับเป็นบรรทัดเลยที่เราพิมพ์มันเข้าไปนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้งานเนี่ยง่ายขึ้น และมันก็เร็วขึ้นไปอีก
ในปัจจุบันนี้โรงพิมพ์ Letterpress ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมจะเห็นอยู่ สอง ที่นะครับ ก็คือ Pianissimo Press กับ Dear Reader บี เค ซึ่งน้องทั้งสองกลุ่มนี้ เขาจะเป็น Illustrator คนวาดภาพประกอบที่เอาระบบ Letterpress เป็นเหมือนสื่อในการนำเสนอภาพประกอบ
พี่ว่างานงาน letterpress ทุกวันนี้มันน่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ support นักออกแบบมากกว่า หมายถึงว่าสมมุติว่าเรามีนักออกแบบคนหนึ่งที่เขาเขาก็จะสามารถเลือกว่าเอ๊ะงานงานออกแบบชิ้นนี้ของเขาเนี่ยเขาจะผลิตมันด้วยเทคนิคไหน Letterpress ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเทคนิคที่มา support คนเหล่านี้ ในการผลิตงานของเขา มันเป็นงาน fine art ซะมากกว่าจะเป็นงาน mass ไปแล้ว ในยุคที่เรารู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า letterpress ในยุคปัจจุบันมันจะไปได้ยังไงใช่ไหม พี่ว่ามันก็คงไปในนางในทางเนี้ย คือไปในการไปในฐานะที่ support งานภาพพิมพ์ที่เป็นลักษณะ fine art
จริงๆแล้วตอนที่ทำขายก็คือจะเป็น letterpress โดยตรงก็คือเหมือนการ์ดที่พิมพ์ด้วย letterpress ก็ขายเป็นการ์ดแผ่นนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะเราเน้นมาทางรูปทีนี้เราก็ลองเทคนิคหลายๆแบบทั้งที่เป็นลายเส้นทั้งที่เป็นพื้นที่ทึบ แล้วก็ ลองการพิมพ์ที่ซ้อนสีกัน ซึ่งภาษาไทยน่าจะเรียกว่าสอดสีช่างเก่าๆเรียกประมาณนี้คือเนื่องจากดิจิตอลมันโตมากของที่มันจับต้องได้อะมันก็เลยกลายเป็นมีเสน่ห์มากขึ้นในช่วงสักสิบปีที่ผ่านมา ตอนนี้มีสตูดิโอเล็กๆอื่นๆหรือ คนที่เขามีเครื่องพิมพ์แล้วก็มีช่างพิมพ์ที่ยังมีความรู้อยู่เนี่ยก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะทำให้คนเข้าถึงเทคนิคการพิมพ์นี้ง่ายขึ้น เราก็จะเห็นงานพิมพ์สวยๆหรือเทคนิคที่มันแยบยลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วย character มันมีเสน่ห์อยู่แล้วแบบเวลามันแบบกระดาษมันคือพี่ว่ามันมันอาจจะเป็นแบบ งานเป็นวิธีการพิมพ์ อันหนึ่งที่ชัดที่สุดเรื่องการทำให้มันเป็นแรงกดหรืออะไรพวกนี้ได้ชัดที่สุดเออเห็นแบบชัดที่สุดอะไรแบบนี้เออและอีกอย่างคือว่า เวลาเรามาทำเองแบบเนี้ย process ที่มันกว่าจะได้เป็นชิ้นงานอ่ะคือถ้าคนชอบมันจะสนุกกับมันมันเหมือนมันไปพร้อมกันหมดเลยอะครับเพราะว่าสมมุติว่าเราออกแบบมาก่อนใช่ไหมแล้วเราก็มองหาวิธีการพิมพ์อย่างเงี้ยเออเราก็จะไปหาวิธีการพิมพ์ที่มันสอดคล้องกันอย่างสมมุติว่าพี่คิดว่างานพี่มันมีรายละเอียดใช่ไหมแบบเหมือนเป็นมีเส้นมีอะไรพวกนี้เออพี่บอกว่าเฮ้ยพี่จะทำ woodcut มันก็ไม่ได้อะไรแบบนี้มันเหมือนทุกอย่างมันมันล้อไปด้วยกันนะฮะคือคือพอเรามีงานแบบนี้เราก็หาเทคนิคการพิมพ์แบบนี้หรือไม่ถ้าเราเริ่มจากเทคนิคการพิมพ์งานเราก็จะไปตามแบบอันนั้นอะไรแบบนี้ฮะคือมันมันก็ทำให้มันสอดคล้องกันอะไรเงี้ย
จริงๆเรื่องมีโรงพิมพ์รุ่นเก่าๆอีกมากมายกระจายอยู่ตามที่ต่างๆตามต่างจังหวัดอะไรก็ยังมีอยู่
ถ้าเป็นสถานการณ์ของ Letterpress ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะในต่างประเทศเนี่ย ค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูเลยทีเดียวและมันยิ่งจะเติบโตขึ้นเป็นธุรกิจที่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถใช้ดำรงเป็นอาชีพได้เด็กรุ่นใหม่ก็ไปซื้อเครื่องเก่ามามาพิมพ์มาหัดพิมพ์มาอะไรมาออกแบบแล้วก็ใช้เครื่อง Letterpress เนี่ยพิมพ์งานกันมากมายเลยที่อเมริกา
ซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย ระบบ Letterpress มันยังไม่ได้ตายไปจากในบ้านเรา และตราบใดที่มันยังไม่ตายก็แสดงว่ามันยังมีลมหายใจอยู่ ตราบใดที่มันยังมีลมหายใจความหวังที่เราจะกลับมามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันก็ยังมี